ต่างต่อไป ฉะนั้นแล้วกาพี่ๆน้องๆเฮามีความประสงค์อยากจะผูกกาขึ้นมา ทั้งอุโบสถของเฮาในตอนค่ำนี้ ในพิธีการต่างๆทาง <laughs> พระคุณเจ้าก็ได้ พิธีการต่างๆที่ทางโฆษก ได้ประกาศก็คือ รับใบตาตั้งหรือว่า ตาตั้งวัดแล้วก็ตาตั้งเจ้าอาวาสพร้อมทั้งวิยาวัจเชกร หรือว่ามัคคทายกพนวด ทั้งสองท่านผู้ดูแลทั้งวัดทั้งว่าคนวัดคนว่าหลายๆท่าน ฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็ กิจกรรมหรือว่าพิธีกรรมต่างๆก็ เสร็จสิ้นไปขั้นตอนหนึ่งจะเล่นพระพุทธมนต์กันเรียบร้อยไปแล้ว กับประชาสัมพันธ์ถึงพ่อครัวแม่ครัวนั่นล่ะ ต้องขอกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมงาน ครับผมครับผม ที่มาร่วมงานในมื้อนี้กา กินข้าวกินน้ำสักก่อนก็กลับบ้านกลับซอง สำหรับมื้ออื่นนี่กาคือเก่ามื้อกำหนดการมื้อสุดท้าย
เอาก
หลังจากตอนเย็นเฮา
ลับไปอาบน้ำกินข้าวกันก่อน
หรือว่าตอนแลง หรือว่าคืนนี้เฮาก็จะได้รับชมรับชม
บ้านอยู่ไกล
หมอลำคณะใหญ่ ซึ่งทางคณะกรรมการหรือว่าทางวัดทางว่า
อยู่ไกลขนาดไหนกลับไม่ได้อะ
ได้ไหว้ว่านวาจา มาลำ
โอ้กิโล
มาลองให้พ่อแม่พี่น้องสนุกสนานกัน
โอ
ก็หวัง้ว่าสิ่งที่บ่ดีบ่งามก็จะให้พบไปพ้อแล้วก็จะให้มี
มาดูหมอลำใหญ่มา
เกิดขึ้นในงานครับ ฉะนั้นแล้วใน
ชอบ
ช่วงนี้ท่านพ่อท่านแม่ญาติพี่น้อง
ดูหลายคณะยังชอบดูสาวน้อย
พอท่านได้ผูกข้อต่อแขนให้หลวงพ่อหรือว่าหลวงพี่ เล่า ก็ขอขึ้นมาทั้ง
วันนี้ไม่ตกแล้ววันนี้ไม่ตก
อุโบสถของเฮาพี่ละ ในตอนค่ำเฮาก็
พรุ่งนี้ไป
เปิดพิธีต่างๆแล้ว
นาด้วง
ก็มีแต่ต้อนรับพี่ต้อนรับน้อง
นาด้วงจังหวัดเลย
ญาติพี่น้อง
มาลืน
สำหรับมื้ออื่นกับประชาสัมพันธ์ที่เก่า
ไปนากลาง
มื้อสุดท้าย
แล้วก็หยุดแต่ว่าไปอุดรแล้วก็มามหาสารคามวันนี้วันที่ 29มานี่อีก
ก็จะมีหลายๆอย่าง ช่วงเช้า ประมาณ7 โมง
มาบ้านเมงหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
พระคุณเจ้าก็ประมาณ15-16 รูปที่ท่านได้
ฮะ
มาซอยการซอยงาน
วันที่29 มาอีกฮะ
อย่างหน่อยก็
เขายกเลิกเหรอ
15-16 รูป ก็จะได้รับบิณฑบาต รอบอุโบสถของเฮาในช่วงเช้า กับประมาณ7 โมงกว่าๆฉะนั้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อถึงแม่
มันไกลกว่านี้ไม่เยอะไหมบ้านเมงอ่ะ
ถึงญาติพี่น้องบ้านใกล้ชิดติดกัน
เขาเป็นวัดหรือเป็นอะไรเขามีกฐินหรือเปล่า
มีความประสงค์อยากจะใส่บาตรในช่วงเช้าก็มาตั้งแต่7 โมงแล้ว
ไม่รู้ผมไม่รู้
พิธีเฮาก็สิเริ่มตั้งแต่7 โมงขึ้นไป
ถ้างานกฐินเขาไม่เลิกหรอก
หลังจากเข้าถวายภัตตาหาร
29 29
แต่พระคุณเจ้าเสร็จสิ้นกินข้าวกินน้ำแล้วก็ประมาณ
ถ้างานกฐินก็ไม่ยกเลิกหรอกยกเว้นเขามาปิด มาเจ้าภาพ
3 โมงหรือว่า 4 โมงกว่าๆเฮาก็สิได้ นำขบวน
อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่
พามหากฐินของเฮา
ยังไม่มียกเลิก
ไปแห่มาจากคุณล่ะ
เพราะเขาจะมาจากชัยภูมิ 28
คิดว่า ทางหน้าวัดบนนันกาเป็นหน้าโรงเรียน
จัก
ฉะนั้นแล้วพี่ๆน้องๆก็ต้องขอ กราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ตั้งช่วงเช้ามา ทางคณะกรรมการหรือว่าทางวัดทางว่า หรือว่าทางพ่อครัวแม่ครัวญาติพี่น้องก็ได้ทำข้าวปลาอาหาร
ไกลจากนี่ไหมบ้านเมงอ่ะ
เพื่อต้อนรับพี่ต้อนรับน้องหลายๆสาย หลายๆโรงท่านบัวเป็นโรงท่านกันหลายๆโรงท่านทั้งลูกทั้งหลาน หรือว่าท่านพ่อท่านแม่นำลูกนำหลานมา
เออ นั่นแหละคอยไปดูบ้านเมง
ทำโรงท่านในช่วงเช้า
อีกรอบหนึ่ง
ก็ผ่านไปหลายโรงอยู่
วันนี้เขาปรับโชว์ใหม่โชคดีเนี่ยวันนี้
หลายโรงอยู่ สุดท้ายนี้กา
บ้านนี้โชคดีเมื่อคืนนี้เขาปรับโชว์ใหม่
บ่มีอันใดก็อยากจะอวยพรให้ก็คือยังพระคุณเจ้าว่าน่ะ
อยู่ที่ 101
ยัตถาให้อวยพรกับคุณเจ้า
อ๋อเขาให้คนเดินโชว์
รับเต็มที่แล้วล่ะ ยัตถาเพิ่นกาอวยพรให้แล้ว
เขาจัดแบบใหม่ฮะ
ท่านพ่อท่านแม่อาญาติพี่น้องสำหรับคืนนี้ก็
101เมื่อคืนนี้
ขอให้
ใช่อันนี้ใหม่เวทีใหม่
รับดูหรือว่ารับชมหมอลำ
ปีหนึ่งก็จะเปลี่ยนเวทีทีหนึ่ง
ด้วยความสนุกสนานก็หวังว่าสิ่งที่บ่ดีบ่งามก็อยากให้บ่เปียพอ เพราะว่าภูมิลำเนาหรือว่าภูมิสถานที่ต่างๆนั่นแหละเราเทพเทวดาเพิ่นรักษาอยู่
อ้าวนู่นแล้วก็ไปนั่งนู่นแล้วทีเนี้ย
แม้แต่เฮาบนบานพระพิรุณสำหรับมื้อนี้กับคือสิอยู่
มาไกลเขาก็
คือสิบ่ตกดอกตัวว่าสภาพแล้วก็เป็นโอกาสดีของเฮา
มาสาวน้อยอุ้งอิงก็เดินออกมานี่แหละ
ถ้าตกมามันก็ยังว่านั่นล่ะมันก็จืดเนี่ยจักหน่อย
แล้วชอบใครอ่ะชอบใครที่สุด
ครับกับทางพ่อครัวแม่ครัวเฮา ทางพ่อครัวแม่ครัวเฮา
โอ้ ย
ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ
อยากมาดูอุ้งอิง
ท่านพ่อท่านแม่
โอ้
ที่ซอยการซอยงานหรือว่ามาซอยเหลือตั้งแต่หลาย
คนอื่น อุ้งอิงเสร็จแล้วกลับเลยหรือเปล่า
อาทิตย์ก่อนนั่นแหละหลายอาทิตย์ก่อนแล้วเพราะว่าเขาก็จัดเตรียมความพร้อม
โอ้
เพราะว่า
ถึงเขามาส่งไว้แล้วก
2 ปีมาผ่านมา
ลับเช้าเลย
ปีนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นงานใหญ่
อุ้ง อิงออกฉาก
ปีที่แล้วก็ใหญ่คือกันปีนี้ยิ่งใหญ่ไปกว่าเก่าปีนี้ยิ่งใหญ่ไปกว่าเก่ากาฉะนั้นแล้วท่านพ่อท่านแม่ญาติพี่น้อง
อันนี้ 120
ที่มาร่วมงานเนี่ยว่าท่านกินข้าวกินน้ำกา ย่างไปทั้งพุ่นล่ะทั้งตะวันตก
เมื่อวานนี้
ใต้ถุนของอุโบสถของเฮา
วันก่อน2 วันสีชมพูฟรี
กินข้าวกินน้ำ พ่อครัวแม่ครัวเฮาจัดเตรียมไว้สำหรับปีนี้ก็สิ
สีชมพูฟรี ฟรี2บ้านเลย
บ่ได้บริการ คือว่าคนเฮาทำงานหน่อย ก็เลยต้องตัดมา
ไม่ใช่
ทำแบบนี้ก็คือเป็นแบบบุฟเฟ่
งาน 101 สีชมพูสีชมพู
หากินเอง ทั้ง
สีอำเภอสีชมพูนั่นน่ะบ้านใกล้ๆ
ลูกทั้งหลานทั้งพ่อครัวแม่ครัวก็
สีชมพูกับ
หาข้าวปลาอาหารเตรียมพร้อมๆแม้แต่ขนมจีนขนมเส้นต่างๆนั่นแหละ
อ้าว ดูแล้วจะยกเสาแล้วครับ อ้าวยกเสา แล้วมาตั้งแต่บ่ายกี่โมงเนี่ยจะมาดูอีกเนี่ย โอ้มาตั้งแต่บ่าย 3โอ้ ตรงนี้มันมองไม่เห็นหรอก ตรงเนี้ย ต้องนั่งข้างๆ ตรงนี้นี่ผมที่เอาโต๊ะวางเนี่ยผมเอาจะถ่ายคลิป
เอานั่งข้างๆที่บอกก็ได้
เออ
บ่ได้อ๋อบ่ให้นั่ง
ได้นั่งได้ แต่ว่าก็เห็นไกลไง
จ้า กันยังช่วงนี้ล่ะเห็นบ่เห็นกันจัง
รถคันนี้ออกมาเขาไปเขางับเขาไปใกล้ก็ได้
แม่นี่เนี่ยไปช่วงนี้ล่ะช่วงนี้เลยเนี่ยช่วงบ่มีสาบเนี่ย มาแต่3 โมงบัดนี้เรียน3 ทุ่มบัดเนี่ยเอาจากชั่วโมงเนี่ย3 โมง 4 5 8 3 ทุ่ม
โอ้ยไม่ต้องกลัวผมมาคอยเป็นวัน <laughs> ผมยังมาคอยเป็นวันเลย
บ่เห็นบ่ย่อยๆหมาไปเนี่ยกล้องเขาก็มีพร้อมตัวน่ะ กี่มาแล้ว
อันนี้ข้างหน้านั้นนักดนตรี ข้างหลังนั่นหมอลำนั่นน่ะ นอนอยู่นู่นรถนู่นน่ะ
หลายแต่เนี่ยนะจ้าหมอลำเนี่ย
350,000ขึ้นไปแหละ อาบค่อยหลาย
อันนี้หลายปานใดก็จ้า เขา
ทั้งคอนวอยทั้งอะไรต่ออะไร300
เบิดบ่ได้จ้า เขาซองทงปุ๋ยหนึ่งเบิดบ่จ้า
ฮะ
เขาซองทงปุ๋ยหนึ่งเบิดบ่
แล้วแต่จะให้มีเนื้อ30
พ่อใหญ่บุญยฤทธิ์
กิโลมั่งข้าวปุ๋ย
ขึ้นมาบนศาลาด้วยครับ
สามเหนียว 3 กระสอบปุ๋ย
จ้าจ้าหนึ่งเองเนี่ยตำเองเบิดเลย จ้า อุ้ย300
จะมาเฮ็ดบาปคอยแท้ คอยสิถ่ายคลิปได้บ่ไม่ยังแต่3 โมงมาคอยเบิ้งอุ๋งอิ๋งปะทู
มาแต่3 โมงจ้า
สิจับมืออุ๋งอิ๋งบ่
รู้จักอยู่มื้อรู้จักจ้ารู้จักเบิ่งในโทรทัศน์กับเบิ่งในโทรศัพท์
จับ สิจับมืออุ๋งอิ๋งบ่
จับจ้า
เจ้าไปเบิ้งซ่องบ่าวเดชเด้อ
อันนี้จับช่องไหนก็จ้า
บ่าวเดชเดี๋ยวคอยสิให้เบิ้ง
อันบ่าวเดช
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ